สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับ แนวทางเมื่อคืนนะครับมาแค่สายรูดเนาะก็คือใน ดาวโจนส์ VIP นะครับ กาชาดให้แปดกับสี่ผลที่ออกสามศูนย์สามกับหนึ่งสามนะครับเนาะก็เราเน้น สี่หนึ่งนะครับพี่ๆเนาะก็เอามาหนึ่งสามนะครับอันนี้หลุดไป ดาวโจนส์ VIP ให้สองกับแปดนะครับผลที่ออกแปดเก้าเจ็ดกับแปดศูนย์นะครับ แปดเจ็ดเน้นนะครับแต่เขาแยกกันอยู่เนาะนะครับพี่ๆก็ใครรูดที่แปดเข้าไปที่แปดศูนย์มาแค่สายรูดนะครับหุ้นดาวโจนส์ให้สี่กับเจ็ดผลที่ออกหนึ่งสองแปดกับ ห้าศูนย์นะครับอันนี้ก็เน้นห้าศูนย์นะครับมาสี่ศูนย์เอ้ยมาอันนี้เน้นสี่ศูนย์มาห้าศูนย์นะครับแต้มเดียว ก็หลุดไปนะครับมาแค่สายรูดนะครับพี่ๆส่วนแนวทางในค่ำคืนวันที่ยี่สิบห้านะครับผมชื่นชอบนะครับแนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับแอดก็ทำตามสูตรคำนวณเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่ๆกาชาดคืนนี้ให้ไปที่เลขแปดกับเลขสอง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สามตัวนะครับศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่งนะครับไม่ใช่ศูนย์แปดหนึ่งเนาะ ส่วนดาวโจนส์นะครับ VIP ดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลขสองกับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองศูนย์ สองแปด สองเก้า หกศูนย์ หกแปด หกเก้า สามตัวหกสองศูนย์นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์ให้ไปที่เลขหกกับเลขสี่นะครับสายรูด ให้ไปที่เลขสี่ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด หกหนึ่ง หกสาม หกแปด สามตัวนะครับผม หก สี่สามนะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับชื่นชอบในรอบไหนค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ